สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ชวนชมนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ รถปี 2003 นะครับ ออโต้ 2.0 ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับ ดูรถได้แถวเพชรเกษม 81 นะครับ ย่านหนองแขม ลองชมดูนะครับว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ราคาที่เปิดมานะครับ 99,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองกันดูอีกทีนะครับ สำหรับใครที่กังวลเรื่องน้ำมันนะครับสำหรับเครื่อง 2.0 นี่เลยครับ ผมไปหาข้อมูลมานะครับ กรุงเทพหนองคายนะครับ 637 กิโลนะครับ หมดไป 50 ลิตร ใช้ความเร็ว 100 ถึง 120 นะครับ ก็ตกแล้ว 1 ลิตรก็ประมาณ 12 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จะได้คลายกังวลคลายสงสัยได้นะครับว่า มันกินน้ำมันหรือเปล่านะครับคำนวณดูได้เลยนะครับ อันนั้นการใช้งานจริงจากพี่น้องใน Camry ขับนะครับ ลองชมดูนะครับว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่าสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้า แต่มีแอร์หลังนะครับ รับรองเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ สภาพสวยงามพร้อมใช้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าชอบหรือเปล่านะครับ ใครสนใจจริงหารถไว้ใช้งานนะครับ ในระดับที่หรูหราแล้วก็สมรรถนะเครื่องยนต์ถือว่าแน่นแล้วก็ช่วงล่างนี้นิ่มๆนิ่งๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้สไตล์นี้นะครับ ไปทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Camry ขับนะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลเรื่องราว และประสบการณ์จากพี่น้องที่ใช้งานอยู่จริงนะครับ เราจะได้ไม่ต้องคิดไปเองนะครับ ลองดูนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมก็ฝากไว้เลยนะครับ เพราะเป็นรถที่น่าใช้มากๆ มีแอร์หลังนะครับ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะครับ ลองคำนวณดูนะครับว่าชอบ หรือเปล่าไหวหรือเปล่านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบไปเจรจาเลยครับ ทดลองขับได้เลย ขอบคุณครับ